เลือกยาถูกต้องโรคหายไวเจ้าทุกคนทำไมล่ะคะทุกคนยาใช้ภายนอกนะคะทุกคนทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของน้ำกับมีเป็นแบบครีมกับมีนะเจ้ายาที่ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมเอามาโชว์คือพอนี่เป็นยารักษาเกี่ยวกับเชื้อรานะเจ้าถ้าคุณเป็นเชื้อราบริเวณเล็บเนาะคุณกับเอาไปใช้เป็นแบบครีมเนี่ยมันกับบ่เหมาะสมแนะนำว่าต้องเป็นแบบน้ำนะเจ้าเนาะเพื่อจะแยกให้การดูดซึมเข้าไปปื้นเล็บของคุณนะคะดีมากยิ่งขึ้นนะเจ้าแต่ถ้าเป็นแบบครีมมันก็เกิมอยู่ตรงบนนะเจ้าเนาะถ้าเป็นเชื้อราบริเวณผิวเนาะไม่ว่าจะเป็นแขนกะขาหนีบกะคุณกะสามารถใช้เป็นแบบครีมกันได้นะเจ้าเนี่ยถ้าเลือกถูกต้องเนาะ การที่ว่าจะหายจากโรคเชื้อรา มันก็หายได้ไวเจ้า มีคำถามเรื่องยาและสุขภาพอะไรอย่างเนาะก็จะต้องปรึกษาผู้รู้นะเจ้าวันนี้ไปปรึกษาใน Google ด้วยการที่ว่า search เพราะว่าลักษณะของพื้นของแผลของตัวเองเนี่ยเหมือนกับอันนี้มาทำเป็นโรคนี่ค่ะแล้วก็เข้าไปร้านยาบอกว่าเอายาอันนั้นอันนี้แต่ที่แท้แล้วอาจจะปัจจัยจะอ่านก็ได้นะเจ้าจะได้กะอย่าลืมปรึกษาผู้รู้ตัวเจ้า